หลับรอ
เปลี่ยนใหม่เหรอ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะลงจะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฟ้า
แล้วเดินมาได้
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
จะไปคุยคว้าเอามาดึงใจฝัน
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดึงใจฝัน ปลายทางในวันนั้นจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ของคนอย่างฉัน
ใจฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน
Academy Fantasy Academy Fantasy Academy งงนะแพรว่าอย่าทำอย่างนี้อีกนะ
นึกว่าจะเข้าสิงจอย แล้วเดินมาแล้ว ผมก็กระเซิงแล้วก็เดินมา
แล้วไม่รู้อะไรอ่ะส่วนไหนอะไปชนหลังไอ้เนี่ยตกใจเลยอ่ะ
พุงกระแทกไวเลส สะดุ้งโหยงเลย
บนทางเดิน
ไม่มีจ้ะ
บนทางเดิน
ไม่มีเดินลูก
บนทางเดิน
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 ตัวเอชเยอะเหลือเกินลูก
บนทาง
ใจเขาเล็ก
แล้วเจมส์ทำไมไม่ร้องอ่ะฝันไม่เคยยิ่งใหญ่อ่ะ
อ๋อลืมครับ
กระดุมไม่แตกแล้วนะจะบอก
เอาใหม่
ก่อนกระดุมเด้ง
เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
เนียบๆหน่อยนิดเนียบๆหน่อย
เข้าที่
รีบซ้อมให้ดีนะเพลงเดี่ยวยัง ถ้ามัวแต่มาซ้อมเพลงพวกนี้ก็ไม่ได้ซ้อมเพลง
นี่หมดไป1 ชั่วโมงแล้วนะเนี่ยไม่ซ้อมเพลงเดี่ยวเลยนะเนี่ย
หน้าด้วยนะ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะลมจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันไป จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
ให้ดังฝัน
โอ้โหน่าดูเครียดมากเลย
ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
จะไปค่อยคว้าเอามาดึงใจฝัน
จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดึงใจฝัน ไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันแต่ในฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน Academy Fantasia Academy Fantasia Academy Fantasia
เชียร์ดีๆนะ ไม่ใช่ไม่เอกนะ เมื่อกี้มันมีโผล่มา ระวัง
โอเคแยก
เสียง
ไปเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไปเป็นดาวโดดเด่นฟ้า
เต๋าไปกับครูต้อง
มา
พ่อจับดูตัวแน่นไหม
ก็เบาๆนะ
ออกกำลังกายเยอะไง
กล้ามเนื้อ
ไปเจม
ก็ไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่แต่ขาก็ลั่นนะ
ไม่ใช่ค่ะนี้กางเกงไซส์เล็กกว่า
โอ้ยปวดท้อง
มันใหญ่ที่สุดแล้วได้แค่นี้นะไซส์เนี่ย
ขาลั่นมากอะ
เปรี้ย มันเปรี้ย ลั่นดังเปรี้ย